โอเคนะฮะ <laughs> มาก็ไม่ได้เล่นเกมมานานเลยเนาะนะครับ โอ้โห ก็จะได้มามีโอกาสมาเล่นเกมได้อีกครั้งหนึ่งนะ <laughs> ก็กะแล้วว่าผมนี่กะจะเลิกเกมกาชานะครับ แต่ก็มาติดเกมกาชาอีกแล้ว มา งั้นไหนๆก็ติดแล้วก็เล่นไปจนกว่ามันจะจะเบื่อนะฮะ โอเคไป เดี๋ยว เข้าภารกิจก่อนแล้วกัน อ่า เอาต่อสู้ไปเลยดีกว่าเนาะอืม โอ้โห โอ้โห เชี่ยตัวยังใหญ่อะ กลัวสู้ได้ไหมเนี่ย โอเคไป น่าก็มาดีครับอ่า โอ้โห เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยว เอ่อ อะไรเนี่ย ทุกการเกิด หลบหลีกเอาช่างเถอะ
Violent tremors detected in the upper areas.
<laughs> ขี้เกียจอ่าน
Source currently unknown.
เอ้ย อะไรอะ โอ้โห กูว่าแล้วเชียว
Get away from me!
อะไรเนี่ย
Hey?
โอ้ย โอ้โห เฮ้ย ใจเย็นๆใจเย็นๆ
That felt surprisingly good.
This won't hurt. Not.
Hands up!
โอเค ป้อมปืนนี่ก็เยอะเหลือเกินนะ โอ้ย ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย what the โอ้ โอ้โห มีวางกับดักด้วย อ๋อน่าแต่เป็นซ่อน โอเค เราต้องคอยฟาร์มหน่อยละ คอยดูหน่อย เผื่อมีกล่องซ่อนนะ มาเลยเฮ้ย มา เอาเลย
Taking the shot. Suppressor K twenty-two! Maximum firepower! Yeah! Freeze!
โอ้ยโอ้
What's this?
นี่ไงเป็นไงแล้วเจ็บไหมโอเคเกินเกินครึ่งแล้วเหรอ
Intensity of tremors increasing. Threat level awaiting calculation.
สั่นสะเทือนรุนแรงขึ้นเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้ยเฮ้ยโอ้โหอือหือไอเดี๋ยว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 มึงยิงอย่างนี้กวนตีนละกวน
Roger.
ตีนละ
Evade now.
โอ้ยควย <laughs> พวกมึงกวนอะไรของพวกมึงนักหนาเนี่ยยิงอะไรนักหนาวะ
An opening!
Okay, standing by. Be gone. Time to
เอ้ย
Enemy target detected. Hollow Thug.
โอ้ยโอ้โห
Wanted bulky innovator.
ไม่เห็น
They carry illegal improvised guns.
เอ้ยอย่า
They
ไอ้กวนตีนเนี่ยโอ้ยมึงยิงอะไรนักหนาเนี่ยไอ้พวกตัวยิงนี่กูละเกียดแพรี่ไม่ได้เนี่ยอย่าอย่ายิงอย่ายิงอะไรไอ้
Almost.
สัตว์
Keep the pace. Fracture!
Stop resisting.
เฮ้ย
Neat and tidy!
นั่นแหละเอ้ยมีกล่องไหมโอ้โหเสียสูตรเลยกู <laughs> เจอตัวยิง <laughs> ให้ตายเหอะแม่งเกลียดตัวยิงเหลือเกินเออนั่นแหละเยี่ยมโอ้แน่กับระเบิดใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมอ่ะไม่ใช่เหรอ
They're ambushing. Move!
เฮ้ยอีก แล้ว
I'm here.
มึง
Nicole, take a break.
กวนตีนเหรอไอสัตว์อืมโดนไปให้หมดเนี่ยแหละ
Taking the shot.
อืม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 ปืนกูก็มีเหมือนกันเว้ยสวิตช์อะไรอ่ะ อะไรวะเนี่ย อ๋อ อันนี้อันนี้กล่องยา โอเค หึทางนี้มันทางอะไรอะ What the ถังสีเหรอ จะไปไหนครับ โอเค กล่องเหรอ เมื่อหลบหลีกสมบูรณ์ เน้นหลบหลีกไง โอ๊ะโอ๊ะเก็บเหรียญ เออเดี๋ยว มา เอ้าเชี่ยเราก็จะเก็บเหรียญยังไงอะ โอ้ต่อเอ้ย ให้ตายเถอะ สิบห้าแล้ว เหลือเวลาแค่กี่นาทีเนี่ย โอ้โห กู จะรอดไหม เอ่อ เร็ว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 เอาไอ้นี่ก็ไม่รีปอนอีกสิบห้าแล้ว กูจะเก็บเหรียญทันไหมเนี่ย เอ้า มันหลบยังไงอะมันหลบยังไงก่อนนะ เออ นั่นแหละ ไป เออ เอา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 เหรียญให้หมดก่อนมา โอ้กู <laughs> หลบหลีกก็ไม่ค่อยจะเป็น เป็นแต่ เป็นแต่แพรรี่ อ่า ไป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  เอ้ย เอาเดี๋ยวว่ากล่องมันทำทำลายได้ เอา ให้ตายเหอะกู อ่ะ โอ้ระเบิดอะไรนักหนาเนี่ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย <laughs> มันอันไอ้นี่มันอะไรเนี่ย อ่ายิงดิ ยิงยิงยิงหน่อย ยิงหน่อย เอ้ย ได้แล้ว ไป อ่ะติดอะไรอ่ะ อ๋อ ยิงหน่อย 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 โอ๊ะโถ่เอ้ย <laughs> อ่ะ ไม่ทันเหรอ ปะโถเอ้ย <laughs> ให้ตายเหอะ
I'll take care of them.
มา ไอ้นี่ ไอ้นี่น่าจะวิ่งไวกว่า มั้ง ช่างแม่งงั้นไปรอไอ้ห่านี่แหละกวนตีน <laughs> ผมไม่รอแล้ว เออ วิ่งอย่างนี้เลย ง่ายกว่า ให้ตาย เดี๋ยวค่อยมาทีหลัง อืม เร็ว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  เออเออแล้วไงต่อนะ ไปไงไหนนะ ทางนี้ทางนี้ โอเค โอ้ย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  โอ้ ได้ละ โอเค เราไปไหนต่อ อืมอ๋อทางนี้ทางนี้ เยี่ยม ลิฟต์เหรอ เข้าไปเข้าใกล้ความหมายคำขอเหรอ อ๋อนี่ไงใช่เลยมึงนี่แหละ โอ้โหเต็มหน้ากูเลย
Behave now.
Surrender your weapon!
Like a charge.
No restrictions! Fire at will! Ah! Keep up the assault!
<laughs> ยิง ยิงจนตุยอะครับบอกเลย ยิงจนตุย อ่าเยี่ยม ยิงจนจนตุยมีอยู่จริงนะฮะ อืม อันนี้มันปริศนาเหรอ ปริศนาอะลองเล่นปริศนาสักอันหนึ่งก็ได้นะครับ เกมนี้ปริศนาค่อนข้างปวดหัวนะ
Ready for combat.
อ่ะเดี๋ยวลองเปลี่ยนทีมมาดีกว่าฮะ
I have two guns.
Huh? Is something the matter?
I'll help you win. The lunch is on you.
Nothing to fear. The cunning hares are here.
โอเค เรา เปลี่ยนทีมเป็น
Did you call me? Meow.
ทีมทีมน้องแมวนะฮะ
Officer one forty-eight, Zhu Yuan, ready.
อ่า อ่าอ่าน้อง ไป
Let's take a break.
อ่าน้องไปเปอร์มา
I have two guns, so
บิลลี่ คิด
double the accuracy.
โอเค
Huh?
I'll help you win. The lunch is on you.
เดี๋ยวเปลี่ยนนิดนึง เฮ้ย หนูขอเครื่องหน่อยนะฮะ <laughs> คือของเราเราน้อยนะฮะ ก็ต้องยืมยืมกัน <laughs> โอเค มา ของน้อยก็ต้องยืมยืมกันหน่อย อ่ะ ใส่มั่วเลยกู อ่ะ ของอะไรไม่รู้ มั่วไปก่อน <laughs> ใส่โคตรมั่วบอกเลย อ่ะ ใส่มั่วๆไป เดี๋ยวมันก็แรงเอง โอเค
I'll help you win. The lunch is on you.
<laughs> ใส่ของโคตรมั่วนะฮะ มา
Relax, it's like a walk in the park.
ต้องเป็นแบงบู damage นะ Let's go อือหือ พื้นที่ทั้งหกเหรอ อ่ะ เดินหน้าไปพร้อมกัน มันคือยังไงนะ แล้วก็ฉันจะให้คะแนนจากจำนวนเหรียญเฟืองทั้งหมดกับคุณกับ เดด อี ที่รวบรวมมาได้ เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น อ๋อ มันนับจำนวนเก้าเหรอ อ้าวเชี่ยแล้วกูเดินไม่แบบไม่ได้รู้เรื่องเลย โอ้แบบนี้มันเดินอ้อมชัดๆเลยนี่ว่าเนี่ย อ้าวเอ้ยอ้าวเออได้ว่ะมันต้องเก็บนี้เนาะอ๋อ <laughs> เมื่อกี้นี่คือแบบไม่ได้ดูฝั่งนี้ <laughs> เดินอย่างเดียวจะแค่จะเก็บเหรียญโอเค เดดอีบันทึกคำพูดของแฟรี่อย่างจริงจังเอ้ยแดดแดดแดดเดดเฮียอะไรแดด <laughs> ภาษาอังกฤษกูไปหมดแล้ว ตรงนี้มีทริคมากขนาดนี้เชียวหรือ อ๋อ เอาไปไปอ่ะกลับ มอบเหรียญเฟืองสะสมแล้วหนึ่งครั้งจำนวนที่จำนวนครั้งที่เกรด S ต้องการหกเกรด A ต้องการสาม What หมายมันหมายความว่าไงนะ เอ่อโอเค What the hell เหรียญมันไม่ตรงกันใช่ไหมมันต้องผ่าน ก็นี่ไงทางนี้ไง เออ นี่ป่ะอ่าจีเนียสครับ มันต้อง เดี๋ยว เอ้ย เดี๋ยว มันต้อง เอ้ย เดี๋ยวนะ แล้วกูจะเก็บเหรียญสองเหรียญไงอะมันต้องเดินผ่านตรงจุดแล้วเอ่อ เอ้ย เดี๋ยว โอ้โหยเหรียญมันไม่ได้ เออเดี๋ยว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 ขอเริ่มใหม่ดิ มันติดอ่ะ ทำไงให้มันได้ทั้งสองเหรียญวะ มันก็เดินแบบโง่ๆนะ เนี่ย เดินไปเก็บอย่างนี้ เออ อันนี้คือเดินแบบโง่เลย อ่า ได้ไหมเอ๊ะ มันก็ไม่ได้อยู่ดีเหรอ เออช่างแม่งเถอะอะเอาไป <laughs> ต้องการ หก A ต้องการ สาม เกรด S ต้องการ หก A ต้องการ สาม ต้องเก็บให้ได้ หก หกอันเหรอ ไอจุดนั้นคือจุดอะไรอะจุดเหลืองคือกรอบอะไรวะ เดี๋ยวแล้วมันจะไปเอาตรงนั้นไงอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนะขอสำรวจก่อนดิยังไงวะงง อย่างนี้เหรอ โอเค แล้วมันทำไงอ่ะ ก็มันทำอะไรไม่ได้อ่ะมันไปตรงนั้นไม่ได้แล้วมันจะไปเก็บไงอ่ะ เอ้า เดี๋ยวทำไมมันเป็นแบบเนี้ย เออฮะ เอ้าทำทำไมมันลงไปเลยอ่ะงง งง <laughs> เดี๋ยวกู กูพลาดอะไรไปเปล่าวะ อ๋อคือทางของทางเรามันต่างกันไง ใช่ปะทางเรามันต่างกัน โอ้ยโอเคช่างแม่งแล้วไอ้เหี้ยเอาแบบ <laughs> ปวดหัวว่ะ <laughs> ไอ้ตายเหอะไอ้แม่ง ไอ้ด่านสำรวจนี่กูโคตรเกลียดเลยแม่งเอ้ย <laughs> เกมสู้มันก็หนุกอยู่หรอกแต่ด่านสำรวจกูโคตรปวดหัวเลย ให้ตายเหอะอ่ะช่างแม่งอ่ะเอาแค่เนี้ยอ่ะพอ สมองกล้ามฮะ เออแค่นี้แหละพอแล้วเนาะอืมดีละไปเอาไป เออ เราต้องดูการเคลื่อนที่ของอันนั้นให้ดี อ๋อนี่ไงมันขึ้นมันขึ้น อ๋อโอเคกูเริ่มพอเข้าใจละ เริ่มเข้าใจบ้างละ มันมันจะเดินตามเราใช่ไหม เออ นี่ไงต้องต้องต้องทำงี้ เอ้ย เอาวะ เริ่มได้ละ อ่า มึงเดิน <laughs> เดินวนไป อ่ะ อ่ะ เออ นั่นแหละ โอ้โห โอเค ไป โอ้ my god <laughs> โอ้โห เว้ยเอ้ยนี่กูเล่นนี่กูกำลังเล่นเกมอะไรอยู่เนี่ยเกมปริศนาหรือเกมต่อสู้วะเนี่ย เออ เออ นั่นแหละ แล้วก็เลื่อนมา ไอ้เชี่ยมัน มึงขึ้น ขึ้น เออ ขึ้น เออ นั่นแหละ แล้วก็ที่เหลือเราก็ไม่ต้องไปไม่ต้องสนใจ ไอ้เชี่ย เออ ช่างแม่นก็ให้มันขอให้มันได้เก็บเหรียญให้ได้ เออ มึงเดินวนไปนะ เออ นั่นแหละ เออ นั่นแหละ โอเค เล่นเป็นละ ตอนแรกกูงงๆมากๆ โอ้โหอันนี้เราแบบไม่ต้องเก็บเหรียญเองเลย เอ้าทำไมไอ้นี่มันง่ายจัง ไอ้นี่คือตรงกันเป๊ะมันง่ายมากเลย อ่ะ อันนี้ชิวๆไม่ได้ยาก ศัตรูเหรอ อ่า น้องแมวฮะ Let's go boy <laughs> โอ้โหมึงสไลด์มาอย่างนี้ อะไร สไลด์อะไร ฮะ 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 อะไร อืม ยอ เบเบรด ฮะ เออ ระเบิด ระเบิด เฮ้ย โอ้โห แม่งตีไม่เข้าเลย ก็มาดิครับ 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 อะไร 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 ยิงเหรอ สุเนโกะมาตาไม่ได้หรอก อืม นั่นแหละ <laughs> หืม ข้างหน้าเป็นจุดประเมินค่าสุดท้าย เกรด B เชื่อแม่งต้องให้เกรด S อะ อ๋อเย่ได้เกรด S ว่า เอ๊ะ มันก็ง่ายๆเนาะ มันก็เดินตามเนี้ย ด่านแรกๆคือแบบกูกูแบบ <laughs> ยังไม่รู้เรื่องไง เออ อันนี้ง่าย ไป แค่มารับรางวัลเฉยๆโอ้โห รวย บอกเลยทีเดียวว่ารวย แจ้งคุณทราบ สุดกับมัน เอ ไอ อ๋อ ช่างเถอะ ไม่อยากรู้ ไม่ได้อยากรู้นะ โอเค แม่งปริศนาล้วนเลยกู <laughs> เออเลยดิครับ ให้สมองการกูยิงสมองกามอยู่ด้วย อ่ะ โอเค โอเคนะ โอเค ก่อนจบคลิปเดี๋ยวไปกินราเมงก่อนดีกว่า โอเค มากินราเมงครับ ก่อนจบคลิปนะฮะ
General Chop at your service. What can I get for you today?
อ่า มีของฟรีนะ อืม เอาเลย อีเตอร์
Hmm. Mm-hmm. Mm-hmm. Ha! No challenge is too great with a full stomach.
โอเคนะครับ <laughs> มาเราก็ เล่นกันมาหอมปากหอมคอนะ โอเค เดี๋ยวผมก็จบคลิปไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ อ่า เดี๋ยวผมกลับไปเล่นต่อเนาะ อ่า <laughs> สวัสดีครับ